สวัสดีครับ พีเพนะครับผม พีเพจะมาแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พีทำการใช้งานจริงกับเจ้าตัว HMD Crest 5G มือถือรองรับคลื่น 5G สเปคให้มาจัดเต็มมาก กล้องหลัง 50 ล้าน กล้องหน้า 50 ล้านตัวนี้กับราคา 3,990 บาทจากแบรนด์ HMD ตัวนี้ ซึ่งพีใช้งานมาตัวนี้ตั้งแต่เปิดวางจำหน่าย Thai ผม พีซื้อมาด้วยเงินของพีทุกบาทผมตัวนี้นะครับผม พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีสั่งซื้อตัวนี้มาเป็นเครื่องศูนย์ Thai ประกันศูนย์ Thai นะครับผมปลอดภัยในการสั่งซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้นะครับผมบางครั้งนะครับผมเราค้นหาเองอาจเจอของมันว่าให้กดซื้อตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ของแท้ 100% นะครับผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นนะครับหรือว่าบางครั้งราคาอาจจะนั้นว่าให้กดเช็คราคาแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์ที่แนบให้ใต้คลิปนี้หรือว่าใต้คอมเมนต์คลิปนี้ผมมาดูว่า body หลังจากใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้างซึ่งพี่จะขอแชร์ประสบการณ์อย่างตรงไปตรงมาเลยนะครับเรื่องของ body ผมตัวนี้ในการดีไซน์ของ body ก็ถือว่ามีความสวยงามในการออกแบบพอสมควรนะครับถือว่าเก็บ detail ของตัวเครื่องได้อย่างสมบูรณ์แบบมากนะครับผมตัวนี้นะผมบริเวณที่ปุ่มด้านข้างตัวนี้สามารถทำการสแกนมือบริเวณนี้ได้ซึ่งให้เรามาถือว่าจัดเต็มสับคุณภาพจริงครับมีปุ่มลดเสียงมีปุ่มเพิ่มเสียงให้เราผมตัวนี้นะครับซึ่งดีไซน์พี่รู้สึกว่า HMD จะเน้นไปทางดีไซน์ที่มีความเรียบหรูความมินิมอลดีมากผมกับกล้องหลังโมดูลตัวนี้ให้มาถือว่าดีไซน์ลงตัวจริงครับมี AI Camera กับกล้องหลัง 50 ล้านมีไฟแฟลช LED ผมตัวนี้มี AI ในการลบวัตถุผมด้วยนะครับผมซึ่งสเปคให้มาก็ถือว่าจัดเต็มในเรื่องกล้องจริงครับกับน้ำหนักให้มา 205 กรัมกับความบางของตัวเครื่องถือว่าพอควรมากผมน้ำหนักของตัวนี้กับความบางคือ 8.41 มิลลิเมตรก็ถือว่าความบางมาดีพอสมควรมาพร้อมกับหน้าจอผมตัวนี้ 6.67 นิ้วหน้าจอ Panel OLED ครับซึ่งจะมีสีสันที่มีความคมชัดมากกว่าหน้าจอ AMOLED นะครับผมตัวนี้นะก็ถือว่าสีสันให้มาดีพอสมควรนะครับกับความคมชัด Full HD พันผมตัวนี้ผมซึ่งความคมชัดถือว่าให้มาดีพอสมควรนะครับนี่ สีสันของตัวเครื่องบอกเลยว่าสวยจริงครับหน้าจอแสดงผลออกมา refresh ในการทัชคือ 90 เฮิรตซ์ครับบอกเลยว่าทัชสกรีนตัวนี้คือเพียงพอมากกล้องหน้าแบบเจาะรูความคมชัดของเซลฟี่ตัวนี้มี AI ด้วยกล้องหน้า 50 ล้านนะครับบอกเลยว่าจัดเต็มมากสเปคกล้องหน้าตัวนี้นะครับนี่อันนี้คือ body นะผมในการดีไซน์แล้วก็ support เป็น Wi-Fi 4 และ Wi-Fi 5 แล้วก็ support Bluetooth เวอร์ชัน5พร้อมกับแบตให้มา 5,000 มิลลิแอมป์ผมตัวนี้กับการรองรับ 33 วัตต์นะผมกับแรม6 กิกบวกเพิ่ม6 กิกกับความจุ 118 กิกรุ่น base model ผมตัวนี้เนาะถือว่าใช้งานมาก็เพียงพอผมสับพีนะผมตัวนี้นี่ ลำโพง 1 ตัวนะครับ แล้วก็ไมโครโฟน 2 ตัว ไมโครโฟนเป็นระบบเสียงโดย OZO นะครับผมตัวนี้นะ Nano SIM นะครับผม 2 ซิม แล้วก็ support เป็นคลื่น 5G นะครับ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ในการกดมีความ smooth จริงครับ นี่ให้ดูเลยว่ามันมีความ smooth ในการกดจริงๆครับ ลื่นไหลมากผมสับตัว ROM ของ HMD นะผมตัวนี้เห็นไหมว่า บอกว่าแรม6 กิกบวกเพิ่ม6 กิกกับ Android 14 สับ CPU บอกว่าตัวนี้ให้มาแรงจริง Unisoc T760 Octa Core เล่นเกม ROV ในการปรับสูงสุดตัวนี้บอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับ ซึ่งพี่ใช้งานมาเล่นเกมในการจับตัว skin tone ของหน้าจอแล้วก็แสดงผลออกมาเกม ROV ปรับ 60 เฟรม สบายหายห่วง เกม Free Fire ปรับสูงสุดสบายหายห่วง เกม Genshin Impact ผมปรับกลางต่ำก็ถือว่าเพียงพอ เกม PUBG ปรับกลางก็ถือว่าเพียงพอ ตัวนี้บอกเลยว่า Perfect จริงครับในการใช้งานแล้วก็ Support ตัวนี้เป็นการ Support Netflix เป็น L1 ให้เรามาก็ถือว่าสเปคจะเต็มเช่นกันนะครับ นี่ให้ดูว่าเฮ้ยตัวกล้องเป็นอย่างไรบ้างหลังจากพีไปสัมผัสตัวกล้องมา UI ของตัวกล้องก็จะมีหมวดเนี่ยผมนะครับหมวดเพิ่มเติมผมตัวนี้แล้วก็มีหมวดกลางคืนตามแบบของ HMD เลยผมตัวนี้นะครับแล้วก็มีภาพถ่ายบุคคล มีอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มีวิดีโอนะครับ แล้วก็มีการเคลื่อนไหวช้า ซึ่งให้เรามาควบคุมในการใช้งานมากครับ อันนี้ขอชื่นชมนะครับ นี่ สีสันก็ถือว่าดีพอสมควรนะครับผมตัวนี้นะ อันนี้คือกล้องนะผมกล้องหน้าสับพีถือว่ากล้องหน้าให้มาดีพอสมควรแล้วก็กล้องหลังให้มา skin tone ดีมากครับผมตัวนี้นะ สีสันดีครับ คือไว้ใจกับแบรนด์ HMD ตัวนี้ได้สบายหายห่วงนะครับ นี่ นะผมในการทำในการตัดวัตถุตัวนี้บอกเลยว่าตัดวัตถุได้ดีพอสมควรนะครับ นี่ครับ พี่ชอบมากอ่ะ คือดีไซน์ในการใช้งานของตัวกล้องนะ ถือว่าโอเคมากครับ แล้วก็มีการแก้ไขโดยใช้ AI ในการลบวัตถุ ตัวนี้ก็ถือว่ามี AI ให้เราเพียบพร้อมนะครับ เช่นพี่ทำการลบตัวนี้ผม มันจะมี AI นะผมในการลบวัตถุให้เรานะครับ นี่ อันนี้ผมมาดูนี่อันนี้คือพี่ทำการลบวัตถุผม พี่ลบอันนี้ออกนะครับ ผมให้ดูอีกครั้งว่าลบอย่างไรนะครับ ไปคำว่าแก้ไขนะครับ ผมตัวนี้นะ นี่ ผมจะมีการลบผมตัวนี้ AI ก็จะทำการลบวัตถุนะครับ เราก็ทำการจับตัวนี้ผมในการลากได้นะครับ ผมนี่ ซึ่งผม AI ก็จะลบวัตถุให้เรานะครับ ตามที่เราวาดบางคนอาจจะวาดเนี้ยบบางคนอาจจะวาดประมาณหนึ่งซึ่งบอกเลยว่า AI ตัวนี้ผมลบอีกประมาณสักหนึ่งครั้งนะครับ อันนี้คือเหตุการณ์เกิดขึ้นจริงนะ ส่วนตัวถือว่า AI ก็ถือว่าทำการบ้านออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบในเรื่องกล้องนะครับ ผมตัวนี้นะ มาดูว่าหน้าจอตัวนี้ในการ support ในการดูหนังฟังเพลงจะเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมตัวนี้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้สามารถ support ในการเปิดสูงสุดนะครับผมตัวนี้นะครับ นี่ให้ดูเลย คือ support ในการเปิด 4K 60 เฟรม HDR เพราะว่าหน้าจอตัวนี้ support เป็น HDR คือกินขาดมากครับ หน้าจอโคตรสวยเกินคุ้มมากสำหรับงบ 3,990 บาทตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผม อันนี้คือสีสันของหน้าจอถือว่ามีความคมชัดแล้วก็skin tone ให้มาดีพอสมควรครับ แถม body สามารถกันฝุ่นกันละอองน้ำที่ IP52 นะผมบอกเลยว่าเพียงพอมากครับ หน้าจออย่างสวยอ่ะพี่ชอบ skin tone ของหน้าจอมากครับ มองมุมไหนหน้าจอก็สวย มองในวิดีโออาจจะไม่ได้ชัดอะไรมากมาย แต่พี่มองด้วยตาเปล่าตอนนี้บอกเลยว่าหน้าจอสีสันดีมากครับ อันนี้ขอชื่นชมนะครับ บอกเลยว่าสุดจริงสำหรับตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ เพียงพอนะครับผมในการใช้งานตัวนี้นะครับสำหรับพีถือว่าสบายหายห่วงนะ นี่ สีสันดีครับ มาดูว่าลำโพงหนึ่งตัวจะเป็นไงบ้าง เฮ้ย ตัวนี้สามารถทำการแบ่งหน้าจอบริเวณด้านล่างด้านบนของตัวเครื่องได้นะครับ หลายคนแบบสงสัยว่ามันแบ่งได้ไหม ซึ่งมันสามารถใช้หน้าจอแยกได้นะผมตัวนี้นะครับ เช่นพี่ทำการใช้หน้าจอแยกกับตัวนี้ สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับ มาดูว่าเสียงจะเป็นอย่างไรผมในการปรับเสียงเป็นสูงสุดเลยนะครับ
Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single
สำหรับพีนะ เสียงตัวนี้ให้มาถือว่าเสียงเบสมีความชัดเจนนะผมแล้วก็เสียงลำโพงให้มาสำหรับพีถือว่าเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้นะเป็นมือถือที่ใช้งานได้ครอบคลุมแถมไม่มีโฆษณา แล้วก็ไม่มีแอปแฝงออกมา มีความปลอดภัยในการใช้งานสำหรับใครที่ชอบมือถือที่มีความปลอดภัยบอกเลยว่าแบรนด์จาก HMD ของ Nokia ตัวนี้สำหรับพีถือว่าหายห่วงครับ พีจะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ